สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่องแม่นา Channel วันนี้เราก็มาอยู่ใน SCP3008 กันนะคะ กับผี SCP เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ผี SCP เป็นยังไง คอยดูนะ อันนี้มันเหลือแต่ร่างแล้ว แต่มันยังตีเราได้ค่ะเพื่อนๆ อาร์ส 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 เลือดลด เลือดลด อาร์ส โอ้โหย โหด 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 ขอหลบก่อน เพื่อนๆคนไหนรู้ว่า SCP3008 ทำไมกลายเป็นผีได้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะคะ เราจะกลับไปสู้กับมันอีกรอบ ดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ตกใจรับไม่ทัน จะเล่าว่าตอนแรกอะกลับมาบ้านแล้วก็เจอเป็นสภาพนี้ เจอซาก SCP อยู่ เราก็ใช้ชีวิตปกติ แต่แล้วเราก็โดนตีโดยไม่รู้สาเหตุ เราต้องเลยทำบังเกอร์ไว้อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เราไปดูกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกกันดีกว่า สำรวจอีกสักรอบหนึ่ง เราจะไปเอาที่ฮิวด้วยเห็นไหม มีที่ฮิวอยู่ข้างนอกสีแดงๆตรงนั้น เพราะอาหารของเราใกล้จะหมดแล้วในคลังตอนนี้ ฮึบสู้ พร้อมหรือยังเพื่อนๆ 1 2 3 ไปกัน เอ้ย ไม่มีใครนะ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะ ไม่มีใครนะ จะไปแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เก็บ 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 เก็บไปได้มากที่สุด เก็บไปได้มากที่สุด มันยังไม่มาตีเรา มันยังไม่มาตีเรา กลัว กลัว ไม่เป็นไร ดูก่อน แน่ อันแน่ เห็นป่ะแวบๆมันแค่ซากมัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ เอ๊ะ หรือเราคิดไปเอง เอ๊ะ หรือเราคิดไปเอง ไม่นะ เลือดเราลด <laughs> ไม่ใช่แน่ๆเลยเว้ย เออ เฮ้อ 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 เออ ขอเติมก่อนนะคะ ปึ๊บ เต็มแล้ว เต็มแล้ว เอาให้สุด เอาให้สุด เอาให้เต็มให้สุด เอาไงต่อ พร้อมลุยเต็มแล้ว
Three, two,
อันนี้หัวมัน
one.
อันนั้นก็แขนมัน ขอมาดูหน่อยแค่นี้ทำเป็น ตีมันเลย ตีมันเลย ยังเขียวอยู่ ตีเข้าไป หาตัวไม่ได้แล้วจะสู้กับใคร มันคือผี หรือวิญญาณของ SCP ใช่ไหม ขอหลบก่อนนะทำใจไม่ได้ เหลือแค่ 17% เท่านั้น เติมพลังกันก่อนเพื่อนๆ นอนๆเนาะ นอนๆ <laughs> เติมพลังกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องออกไปหาอาหารกันดีกว่า เติมพลัง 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 โอ้ย เอาไงต่อ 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 หมดกระเป๋าแล้วตอนนี้ ไม่เช้าสักที อยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียวมันน่ากลัว เช้าแล้ว เช้าแล้ว เพื่อนๆ เช้าแล้ว จะอยู่ทำไม นี่เนี่ย แกทำร้ายฉันใช่ไหม ตืบมันเลย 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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตืบเลย อยากจะมาตีฉันดีนัก กลางวันหมดฤทธิ์ นี่คือซากของผี SCP แขนไปทาง ขาไปทาง มีกี่ตัวไม่แน่ใจ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันมีซากศพของ SCP
Three,
จริงๆ
two,
แสดงว่าเมื่อกี้มันคือวิญญาณนั่นเอง
one.
อันนี้คือตอนเรากลับมาจากไปหาอาหารแล้ว SCP ตัวนั้นมันกลายเป็นหัวทิ่มอยู่ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ได้ เกิดอะไรขึ้นกับนาง นี่แน่ ตีมันเลย ตีมันเลย นี่แน่ ตีมันเลย ตีมันเลย มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วใช่ไหม เอาไง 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 โอ้ย พลังจะหมดจ้า พลังจะหมดจ้า เห็นไหมคะ หิวมาก ยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่มันเช้าแล้ว ขอไปดูหน่อยสิ แกเป็นใครอะ ตีมันเลย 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 ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว มีแต่ผีเต็มไปหมด เอายังไงดี เอายังดี มองทางซ้ายทางขวา นึกไม่ออก นึกไม่ออก เราจะอยู่หรือเราจะไป เอ้า กลายมาเป็นซากกองนี้อีกแล้ว ทำไงดีเพื่อนๆ เราไม่อยู่แล้ว บ้านผีสิงชัดๆ ไปดีกว่าเพื่อนๆ
Three, two, one.
บ๊ายบาย ในที่สุดเราก็ออกจากบ้านผีสิงมาได้แล้ว ไปก่อนนะ ฉันไม่อยู่แล้ว